พอใจ คนสวยดูดีเด้งดึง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  ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสีย self ก็คนมันสวยเลือกได้สวยไม่เกรงใจใคร perfect อะไรขนาดนี้ ฉันไฮโซโกเก๋ นางเอกลิเกยังตกเก้าอี้ อะสวยจังสวยจังแฟนก็ยังไม่มีสวยออกอย่างนี้พี่โอเคหรือเปล่า คนสวยดูดีเด้งดึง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  ตาไม่ถึงก็อย่ามาวุ่นวายไม่เคยเสีย self ก็คนมันสวยเลือกได้สวยไม่เกรงใจใคร perfect อะไรขนาดนี้ ฉันไฮโซโกเก๋ นางเอกลิเกยังตกเก้าอี้ อะสวยจังสวยจังแฟนก็ยังไม่มีสวยออกอย่างนี้พี่โอเคหรือเปล่า
โอ้ย เอ้ยตีน
โอ้ย เป็นอีหยังล่ะบัดนี้
ตีนอย่าลมปอง
เป็นจังได
อันสุดมาเขา เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย
ยังต้อง
โอ้ยคนเลยสิเห็นเบิด
เดี๋ยวทัฟฟี่ อ้วนบุญเติม
บุญเติม
ใส่ใส่ข้อให้ใหญ่เนี่ย
นั่น
เด็ด
นั่น นั่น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 
โอ้ยคือจังไม่ได้แสดงเลยล่ะคือจังไม่เป็นเรื่องจริงเลยล่ะ
นั่นรถแท้นั่นรถปลอมเอากูว่านี่ อีหญิง ปาด
เออ
เฮ็ดดีเนาะ
เฮ็ดดีวะ
มึงว่าสมกันบ่
ฮะ
มึงว่าเขาสองคนสมกันบ่มึงว่า
เห็นก็จะเป็นผัวเป็นเมียกันดีเขาเห็นเล่นเขาเห็นเล่นเขาไม่เป็นผัวกันเมียกันค่ะ
มึงก็เอวเฮ็ดหยังนั่น
โอ้จะเป็นขี่ลายเนาะ
กลัวแล้ว
แสดงอีหยังนี่แสดงแค่สีคนลงมาเบิ่งดอกค่ะหนู เล่นดีๆค่ะ
เฮ็ดจะ
ตั้งสติด้วยเป็นกระเทยเนี่ยจะมาโง่
ทำยังไง
ปล่อยออกมาเลยมีหยังมึงปลดปล่อยออกมาเลยตอนนี้มึงอยากเล่นหยังมึงเล่นออกมามึงอยาก
โว้ย
อีอีหาทางทองมึงเอ้ย
ถามหน่อยถามนิดนึง
อ่า
ทำยังไงคนถึงจะดู
ก็กรีดนี่แหละ
คนก็ดูอยู่แล้วตอนนี้แต่มึงเล่นยังไงคนจะอิน
หนึ่งสองสาม
เหรอ
กี่ทำไม
บอกให้ปล่อยนะสุกกับปล่อยเพื่อนรถแล้ว
อย่าโฟกัสคนนะอกใหญ่เลยด่า
ฉันบอกแล้วว่าเป็นกะหรี่อย่ามีใจให้แขก
What?
เออ
ใครกะหรี่วะ
ก็นี่ไงกะหรี่น่ะ
อ้าว
เขาเป็นนางโชว์โตโชว์ตัวเฮ้าค่ะ
สู้ กูเคยบอกแล้วว่าเล่นน้ำกันอยามักกันอีหลี
เออก็บอกเลยว่า ไม่ผ่านเลยอ่ะ
เอาสุดยะคือไห่สู
ใส่ละ
ว่าไห้แค่ไหนเขาจีบกูแหม่ผลแสดงมึงเอาไปแดกไปอีห้า
เอา น้องไหม
แล้วเตจะมาน้องแล้วแต่แล้วเตจะบอกแค่ หยุดมาต่อเดินมาหาฉัน
หยุด กระเทยมาพี่พีพี่
งามกับบอกงาม กินกันให้พายงามสวย
หยุด
เฮ้ยสูสูแต่ว่า
อีหยัง
ผู้เฮาเนาะ อีนี่ก็ได้ผัว
เออ
อีนี่ก็ได้คู่ มึงก็ได้คู่
เดี๋ยวคู่ยังไง
เออ
กูก็มีอีนี่
เออ
เอา
ส่วนอีนี่บ่มีคู่
แล้วฉันล่ะ
เอา
บะเมียนคู่ฉันนอนหลับ
อีกระเทยปัดขี้
เดี๋ยว ส่วนคนนี้ไม่มีคู่ หนูขอรับไปเอง
เฮ้ยห้าต่ำกว่าด้วย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
อีสมหญิง
ไอ้สูสองคนน่ะ พอย้ำเด็กมันจีคู่กันวะ
เออ ยังไม่คู่กันน่ะ
ว่า
กูก็เดี๋ยว
สัว
กูกระทาตั้งแต่ กูขึ้นลงหน่อยอุไรพรเนาะ จะว่าฮอดตอนนี้
สัว
แม่จะเจ็บตรอม
สุดเสียบ่ว่าถ้ากูเฮ็ดสิ่งนะอีสมหญิงนะต่อให้มันกินออกพอเกี่ยวมันเด็กไม่กันลืม กัดช่วยน่ะสิลืมพอลืมแม่ยอดตอนนี้นะเบิ่งกูสิเฮ็ดให้เบิ่ง มึงลดหอมกันเนาะ
เอ้ย
นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ยังไอ้ยัง
พวกมึงเห็นแบบนี้จังไหนฮะกูเป็นแม่ยาไม่ยิ่งเด้สิว่าสุขกับเธอผู้สร้างจังไหน
ขอโทษขอโทษ
บักเอว
เฮ้ยทุกคนบอกกับบอกได้เด้อ
สัว กูว่าอีหญิงได้ผัวแท้ๆรอบนี้มักเขาอีหลีมักเขาอย่าสัวเด้อมักเขาเลยอย่าไปทุ่มเขา
สู้สู้
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะกูก็บุญเติมนะคบกันมาโดดแล้วล่ะ
เติม
เฮ้ย
เออ
เติม
อีหลีตี
แค่ว่าเดี๋ยวบอกพวกมึงซื่อๆมึงสิรู้อย่างอีห่า
อีสมหญิง
อีสมหญิง
ไม่ยาก
อีห่ามึง
หัวจังหน่อย
กูจอบเบิ่งมาโดนแล้ว ไล่ย่ำใดพักกันเฮ็ดโชว์ย่ำใดให้แขกต่างบ้านต่างเมืองเบิ่งย่ำใดสูเนี่ย อินมาก
มึงอย่าเอาไป มึงอย่าปากไปปากมามึงรู้จักว่า ผัวอีสมหญิงเป็นไผนั่นน่ะ
ผู้ใดผัวอีสมหญิง
หลานไม่ใช่แต่หลานไม่ใช่ท่อฝันนั่นน่ะ
สู้ สู้สู้สู้ ขันเฮาสิเฮ็ดปานนี้กูว่าจังซี่ซะ
เอาไหน
ที่ไหนเพื่อน
เฮาไปสวิงกิ่งกันเบิด
โอ้ย
โอ๊ย
ปะฆ่าเดี๋ยวไปทัวร์เนาะเอาสิ
ไปยักก่อน
ว่าหาเมมดิ
ไปส้มในหัวมึงหัวโคก
เอาสูเอาจังสี่ซะข้าจะได้หักกันนี่แล้วก็อย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อถ้าพี่
วางแต่เอื้อย
เขาพี่แม่มเติมบุญเติม
บุญเติม
เอา
มึงเป็นคนตักเขาไม่คุย
หมอลำมันก็ต้องเป็นจังสี่ละออกจากบ้านมันเปลี่ยนซื้อรถหมอลำน่ะนะ เอาจังสี่ซะบุญเติม หักน้องอายแล้ว อุ้ยเอื่อย
น้องเย่เย่อีปอบเย่
หักน้องเอื่อยแล้วอย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อ กูอยากแต่มันมักผู้ยิ่งน่ะนะกูว่าอีสมหญิงลำบาก
บ่ยังเกาะมัด เลิศ เมื่อกองมาแล้วมันต้องเป็นแบบนี้หันเป็นเครื่องสูนี่ไปหายวงไหนกับไม่ได้ยูดอกมัน ซุปห้านี่ ว่าเลยเด้ออาจารย์เด้อมันก็คือการแสดงอะเนาะ
สู กูว่าอีหานี่มาเขาหลีกอดเสือเขาว่าปล่อยเลย
เติม
สัว
เติม
ว่า
เว้าก็เว้าเด้อ ตะกี้เนี่ยกูมักข้างหน้าดิ
เออ
ข้างหน้านี่คือที่สุดแล้วสำหรับกู
เออ
หลังๆมา
เป็นจังไง
ข้าง